ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับก็เราก็ยังอยู่กับหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะฮะเพราะตอนนี้เราก็จะพูดถึงขุนแผน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เรียกว่าเป็นพิมพ์ที่สวยงามมากนะฮะแล้วก็สำหรับเนื้อกระเบื้องเคลือบนะฮะชุดกรรมการนี่ใกล้หมดแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะจะสร้างไม่กี่ชุดเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
นะครับผม
อันนี้ เรียกว่าบูชาคู่ละ700 บาท
700 บาทนะเกือบลืมนะไม่ได้มาหลายวันนะฮะ3 วันเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือว่าคุณผู้ชมจะได้รับนะคะเป็นพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่เนื้อเคลือบเหลือง
ครับผม
นะคะฝังด้วยตะกรุดเงิน1ดอกแล้วก็ตะกรุดทองคำ1ดอก
ครับนะฮะ
พร้อมกับขุนแผนเคลือบองค์เล็กเนื้อสีเขียวนะคะเนื้อเคลือบเขียว
ครับผม
อีก1องค์
ครับผม
นะคะฝังด้วยตะกรุดเงิน1ดอกแล้วก็ตะกรุดทองคำอีก1ดอก
ครับผม
ค่ะ
นะฮะนี่ถือว่าสวยงามมากแล้วก็พิมพ์ถ้าใครได้รับไปนะจะบอกว่าสวยจริงนะฮะ
คู่หนึ่งเลย ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะเป็นพระที่รูปแบบคล้ายของวัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะ
ค่ะ
องค์ที่โชว์เนี่ยที่ล้าวเนี่ยเราไม่ส่งให้นะฮะเพราะอันนี้เป็นที่
ค่ะ คือคัดออกมาก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชม
ชำรุดแล้ว คัดออกมาก็เลย ขอมาโชว์
ค่ะ
นะ
เพราะว่าพระองค์จริงอยู่ที่วัดนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยนำองค์ที่ชำรุดมาให้คุณผู้ชมได้เห็นรูปแบบกันนะคะ
นะฮะ จะคัดทุกองค์ฮะ ฮะ ครับผม
เป็นพระขุนแผนซุ้มเรือนแก้วนะคะรุ่นเศรษฐีมีสุข
ครับผม
นะคะ ก็คือว่า คุณผู้ชมเนี่ย อันนี้เนี่ยจะฝังด้วยตะกรุดเงิน
ใช่ครับ
นะคะ1ดอกตะกรุดเงิน1ดอกเนี่ย 200 บาท
ครับผม ใช่ครับ
นะคะเรียกว่าเป็นเนื้อเคลือบเหลืององค์ใหญ่
ครับผมนะฮะ
นะคะ ส่วนที่จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเป็นเนื้อเคลือบเขียวองค์เล็กนะคะฝังด้วยตะกรุดเงิน1ดอกอันนี้บูชาองค์ละ100
ครับผม ใช่ครับ
บาท
ครับผม
คุณผู้ชมสามารถเช่าบูชาแยกได้นะคะองค์ใหญ่200นะคะองค์นี้เป็นองค์เล็ก100 บาท
ครับผม
นะคะสามารถระบุได้ว่าจะรับแบบไหนกี่องค์
ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าถ้าเป็นชุดกรรมการถ้าเป็นคู่เนี่ยก็คือว่าคู่นั้นน่ะ700แต่จะฝังตะกรุดทองคำเขาจะจัดสร้างน้อยกว่า
ครับ ฮะ ใช่ครับ คู่ตะกรุดทองคำเนี่ย ตะกรุดเงินทองคู่นี้นะฮะสร้างแค่499 499 ชุด
ค่ะ 499 ค่ะ
นะครับชุดละ700 บาทนะครับผมนะฮะ
โทษนะคะ เดี๋ยวก่อนยี่หว่าก็หาไม่เจอเอาอยู่นี่
นะฮะ นี่อยู่จะเป็นกล่องแพ็คคู่อย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะก็คือว่าเป็นกล่องกำมะหยี่สวยงามนะคะคู่นี้คือ 700 บาทนะคะแล้วก็จะสร้างแค่499ชุดเท่านั้น
นะครับผม ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะมีโค้ดและหมายเลขกำกับนะคะ
ครับผม
ทุกเนื้อทุกรายการ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมก็เช่าจองเข้ามาสามารถระบุได้ว่าจะรับเป็นชุดกรรมการนะคะหรือว่าจะรับเป็นองค์แยก
ใช่ครับ
ค่ะหรือว่าจะเป็นเนื้อว่านก็ได้เนื้อว่านนี่ก็คู่ละ200
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับเนื้อว่านก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับนะฮะใช่ไหมฮะเป็นกล่องพลาสติกนะครับอันนี้เป็นกล่องกำมะหยี่เนื้อเขาเรียกว่าเป็นแพ็คคู่ในคู่ละ700นี่
ถือว่า ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นชุดกรรมการ
ชุดกรรมการ
ใช่ค่ะก็คือถือว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณเนี่ย
นะครับผม
ท่านจะให้เช่าบูชาในราคาไม่สูงนะคะเพราะว่าหลวงพ่ออยากจะให้แฟนๆรายการหรือว่าญาติโยมเนี่ยได้นำวัตถุมงคลที่ดีเนี่ยไปบูชาในราคาที่เรียกได้ว่าเหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้
ไม่สูงไม่สูงครับ ครับ เพราะจริงๆแล้วขุนแผนเคลือบตะกรุดทองคำถ้าแพ็คคู่อย่างนี้อย่างน้อยต้องมีคู่ละพันขึ้นนะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นภาพที่ท่านปลุกเสกนะคะอันนี้รู้สึกจะเป็น
ฮะ
เช้ามืดวันที่มีการเกิดสุริยุปราคานะคะหลวงพ่อท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว
ใช่ครับ ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นอีกวาระหนึ่งที่ปลุกเสกในโบสถ์
ครับ
ค่ะนะคะก็คือว่ามีหลายวาระให้ชมกัน
ใช่ครับ
ก็เขาเรียกว่าสังเกตที่อาจจะสังเกตจากพระที่อยู่ในด้านข้างก็จะมีเรียกได้ว่าพิธีกรรมที่แตกต่างกันไปอย่างอันนี้ก็จะเป็นงานปาฏิโมกข์
ใช่ครับ ครับ
นะคะ
นะฮะเป็นสวดปาฏิโมกข์นะฮะศีล227ข้อ
ใช่ค่ะ
นะครับผมนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคล
ถือว่าผ่านหลายวาระมากนะคะเพราะว่าจริงๆหลวงพ่อตั้งใจจะเป็นเกล้า
9 ตะวัน9 ราตรี
ค่ะ แต่ยี่หว่านับนี่น่าจะเกินแล้วล่ะ
เกินนะฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะวันที่6นี้ก็จะหลวงพ่อท่านบอกขอเสกอีกวาระหนึ่งดังนั้นรับพระนี่หลังวันที่6นะครับ
ค่ะเพราะว่าหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านอย่างที่บอกไปว่าเวลาวัตถุมงคลที่ ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้รับไปเนี่ยคือท่านอยากจะให้ได้รับเต็มที่จริงๆ
ใช่ครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่
ครับผม
หลังจาก การเกิดสุริยุปราคานะคะก็ท่านจะมาทำพิธีอีกวาระหนึ่ง
ครับผม ครับคือวัตถุมงคลถ้าใครไปที่วัดเนี่ยก็จะเห็นเนี่ยก็หลวงพ่อท่านจะตั้งเอาไว้
ค่ะ
หน้าศาลา ที่
ที่รับรอง
รับรองนะฮะท่านก็จะเสกของท่านเรื่อยนะฮะลูกศิษย์ไม่มาท่านก็จะนั่งเสกของท่านเรื่อยๆแต่ที่เสกสำคัญท่านจะมาเสกตอนราตรีกลางคืนนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงตอนเช้ามืดก็คือรับตะวัน นะครับ9ตะวัน9ราตรีนะครับ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เสียเวลาดีกว่านะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาชมตอนที่ผมไปสัมภาษณ์ท่านอีก อริยาบถหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับตอนที่กำลังถมที่ถมดินกันเลยนะฮะเรามารับชมครับ
ค่ะ
ก็วันที่6ก็คิดว่าจะวางศิลาฤกษ์ตรงช่วงนั้นนะ
ครับผมครับ
แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านเลยเป็นพรที่ญาติโยมที่จะมาร่วมกันแต่เราไม่ได้ไปแจกซองฎีกาหรอกเนาะ
ครับ
คือตามกำลังของเราก็งานของเราก็มีบ่อยเพียงใจลูกหลานญาติมิตร มันก็จะเชิญโยมนิรันดร์เข็มดวงจันทร์เนาะ
ครับผมครับ
ที่ประธานอบจเราเนี่ยจะมาเป็นประธานวางศิลาฤกษ์เอาสจด้วย ก็นี่ก็ได้ พี่ชายสจเนี่ยก็มาถมดินนี่แล้วนี่ก็เรามาเพิ่มเติมอีกตรงนี้อีก2ไร่นะ
ครับ
ให้มันเต็มบริบูรณ์ตรงนี้ก็จะ ขยายที่มาก็จะเป็นที่ที่สวยงาม เมื่อทำกำแพงตรงนี้จะสวยแล้วก็ด้านนี้ก็เอากำแพงออก ตรงก็จะทำวิหารครอบนะ ทุกคนที่ได้มาสวดมนต์ไหว้พระ มาปฏิบัติธรรม ตรงนี้ก็จะมีสถานที่จอดรถกว้างๆนะ
ครับผมครับ
ก็จะให้โยมช่วยประชาสัมพันธ์บอกทาง พี่น้องญาติมิตรในโคราชนะ
ครับ
มีโอกาสมาร่วมกันแต่ไม่ได้เป็นแจกไม่ต้องไปแจกซองบริการเนาะ
ครับครับมันเราบอกปากเปล่า
ไม่ต้องบอกใครมาก็มาไม่เป็นไรหรอก ดูมันจะเป็นตรงวันจันทร์ไหม วันที่6
ครับเป็นวันจักรีเป็นวันหยุดพอดีครับ
วันพุธโอ้วันพุธ
วันพุธ วันพุธครับวันพุธ
แล้วก็เป็นแล้ว
เป็นวันจักรีฮะ
ก็มีป้ายมาแล้วเนาะ
ทำ ถวายให้ในหลวงด้วยฮะ
ป้ายวางที่เราเลือกก็เอาดวงเศรษฐีของฉันเองเนี่ยนะเขียนไว้แล้วเดี๋ยวจะเอาแผ่นมาแล้วนะ
ครับ
จะลงตรงเนี้ย ตรงโค้งๆ ก็มีโอกาสมาร่วมกันนี่เราที่เราจะโหมใหญ่เมื่อวันที่30 พฤษภาคมใช่ไหม
ครับ
โหมใหญ่ก็หมายถึงว่าเสร็จองค์เทองค์นะ
ฮะเราจะพยายามทำเอาให้เสร็จวันนั้นฮะ
นั่นน่ะ ใช่ใช่ใช่เจริญพร เพราะว่าจะได้มี โอกาสมาทำได้เยอะเนาะ
ครับ
พื้นฐานแล้วก็ทำไปเรื่อยๆก่อน พอเทองค์ใหญ่เสร็จแล้วก็วันที่3 พฤษภาคมก็เสร็จ ข้าเสร็จหมายถึงว่าเทเต็มองค์ใช่ไหม
เต็มองค์ครับให้เต็มองค์ในวันที่ 30 พฤษภาครับ
อ๋อ เทเต็มองค์ หมายถึงยังแต่งทีหลังเนาะ
ครับแล้วก็ค่อยตกแต่งประดับเพชรประดับพลอยตามหลัง
อ๋อ ได้จ้ะเจริญพรดีแหละก็ช่วยบอกข่าวเล่าเตือนกันไป อยากให้ทุกคนได้ร่วมบุญเยอะๆเพราะว่า องค์ปฐมนี่ทำยากเนี่ย ยาก ไม่ใช่ว่าคนทุกคนจะทำได้ทุกคนบางคนมีเงินแต่ทำไม่ได้ใช่ไหมบารมีไม่ถึงก็ทำไม่ได้ นะต้องช่วยกันอย่าทุกคนมีส่วนร่วมก็กำลังศรัทธาเราเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไรเราก็ช่วยกัน มือโมนาสาธุก็ได้หรือช่วยแรงกายก็ได้นะ
ครับ
เนี่ยเพราะว่าเราถมที่มาแล้วก็ดูดีขึ้นมา ดูดีดูเด่นขึ้นมาไม่ใช่ถมแค่นี้จะถมแค่นี้ถึงนี่นะ
ครับ
ต้นตะแกนี่ไปที่อีกจะกว้างมาอีก นี่มันก็จะกางเต็นท์ตรงนี้นะ กางเต็นท์หลายหลัง คืออากาศมันร้อนเนาะ
ครับ
ช่วงนี้อากาศมันร้อนจัด แต่เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดวัน ปี2553องค์ใหญ่นะอุปถมที่เรามองเห็นโยมคงเข้าใจทำไมฝนตกทุกวันนะเอา
ครับ
อานุภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
เย็นฮะตอนช่วงเทพระเย็นทุกวัน
เย็น ฝนตกทุกวันเนี่ยฟ้าเนี่ยครึ้มครึ้มครึ้มพอเทองค์ปฐมเสร็จฟ้าเงียบเลยเนาะ
ครับ
เงียบกริบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฝนตกทุกวันเมษากลางวันกลางคืนก็ตกแต่คนกำลังเทก็ไม่ท้อถอยเหมือนกัน
ครับ
ไม่ถอยฝนตกตกไป
สู้กันฮะดีฮะ
สู้เต็มที่นะตกก็ตกไปฟ้าก็ฟ้าเปรี้ยงเปรี้ยงแล้วก็ทำเรื่อยๆจนเสร็จเนี่ยแต่ดูไกลๆเหมือนองค์เล็กๆนะ
ครับผม
ถ้าเข้าไปดูใกล้ๆองค์ใหญ่นะ แต่องค์นี้จะพิเศษหมายถึงจะปิดเพชรปิดรอยสวยงามนะใครมางัดไม่ได้ <laughs> ต้องทำอย่างดีนะเดี๋ยวขโมยมางัด
ครับแล้วก็เดี๋ยวทำวิหารครอบให้เลยครับ
ไปทำกำแพงกันตรงนี้ ใช่หางครอบแล้วก็ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสวดมนต์เจริญกรรมฐานด้วยอบรมกรรมฐานด้วย เราศาลานั้นก็มีแล้วก็มีงานแล้วก็ผ่อนมาทางนี้นะ มาปฏิบัติธรรมตรงนี้บ้างก็ได้นะ
ครับใช่ฮะ
ไกลทุ่งนาจะได้ มองดูทิวทัศน์ เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาก็ เวลาข้าวเขียวสกีก็ดูดีเนาะบรรยากาศได้ดีอากาศก็ดีสดใส
ครับ
ทุกคนมีทุกข์เอามานั่งกรรมฐานทั้งวันทั้งวันก็ได้นะอยู่ทั้งคืนทั้งคืนก็ มาฝึกกรรมฐานดู แล้วก็ไปสู้กับชีวิตของเราต่อไปอีกเพราะว่า เป็นสถานที่ฝึกใจของเราเข้มแข็งนะให้มันฝึกให้มันทนฝนให้มันคมชมให้มันมีกำลังใจ คนเราถ้าคนมีกำลังใจเลยจะทำงานสำเร็จทุกอย่าง งานหนักก็สู้ได้ใช่ไหม
ครับ
ไปเห็นอินเดียเป็นไงสังเวชใจไหมปัญญาเกิดไหม
ครับ ปัญญาเกิดครับ
ปัญญาเกิดหลวงพ่อไปอยู่17 วันพอแล้ว20 กว่าปีมาแล้วพอ ชวนไปก็ไม่ไปแล้วคงไม่ไปเนาะ
ครับ
<laughs> ไม่ไปแล้วพอแล้วนะ อยู่เมืองไทย
ครับ ทีนี้เดี๋ยวขอดู พระที่ว่าจะลงกรุด้วย
อ๋อนั่นได้
ลงใต้ฐานนะฮะใต้ฐานแล้วก็อันนี้ทำบุญเท่าไหร่นะครับพี่ต่อ
นี่ร่วมทำบุญ องค์ละ30 บาทนะครับ แล้วเราหลวงพ่อก็จะนำพระนี้เข้ามาบรรจุที่ใต้ฐาน
ครับ
เนี่ยเป็นสมเด็จด้านหนึ่งเป็นสมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องจักรพรรดิ
ครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นรูปของหลวงพ่อคุณวรปัญโยเจ้าวาดวัดบัลลังก์นะครับสะดวกทำเท่ากับอายุ
ครับผม อ่าครับ
นะฮะเราจะทำเท่ากับอายุเช่นอายุ 30 ปีเราก็ทำบูชาไป31เอาเก็บไว้องค์หนึ่งแล้วก็อีก 30ก็
อ่าดีดีครับพี่ อืม
บรรจุเอาไว้เพื่อต่อชะตาครับผมฮะเป็นการเสริมชะตาเราเองฮะ
เขาเรียกเสริมชะตาเราใช่ไหมฮะ นะครับอันนี้ก็คือหัวเรี่ยวหัวแรงของทางวัดอีกหนึ่งท่านนะฮะพี่ต่อนะฮะ
ครับผม
เพราะว่าพระนี่พระเป็นพระเนื้อผง <coughs> ตอนที่จะทำขึ้นมาก็คุยกับญาติโยมเนี่ย เป็นพระที่มีอานุภาพในการมีลาภมาก หลวงพ่อเองไปที่เชียงแสน ไปนั่งกรรมฐานที่พระธาตุจอมกิติ ก็รู้สึกนึกคิดบอกว่า เป็น เรียกเป็นกิติชื่อเสียงเนี่ยพระรุ่นนี้จะเป็นมีชื่อเสียงนะกิติแปลว่าชื่อเสียงแล้วก็ นั่งกรรมฐานไปจะมีพระธาตุดอยตุงลอยขึ้นมาก็เลยความหมายบอกว่า
ครับ
อะไรจึงลอยมาอย่างนี้ก็ตึงก็บอกว่า คนเรามันมีชื่อเสียงแล้วมันต้องมีเงินมีทองด้วยมีกระเป๋าตุงๆกระเป๋าใหญ่มันจะไม่ลำบากนะ
ครับผม ครับ
ถ้ามีแต่ชื่อเสียงมีแต่ดาวเต็มบ่าแต่ขาดเงินขาดทองขาดอาหารตายลูกเดียว
ฮะ ครับ
เขาบอกว่าต้องมีดอยตุงด้วย
ครับผม
เขารู้สึกว่ามีเงินเยอะๆมีเงินกระเป๋าตุงเลย
หมายว่าเงินเต็มกระเป๋ากระเป๋าตุงนะครับครับผมครับ
แล้วก็เป็นกระเป๋าตุงเลยมันตุงเลยนะ ไม่ใช่เต็มดาวตุงกระเป๋าตุงด้วย
ถ้าบู
เรียกว่าพระรุ่นนี้จึงมีอานุภาพมากนะ
เป็นพระมีลาภครับ
มีลาภมาก
ฮะ
มีลาภมีชื่อเสียงเกียรติยศนะครับ
มหาลาภนะฮะ
มาลาภมาลาภมันมีด้าน
ครับ
นี้เป็นองค์ปฐมด้านนี้เป็นของหลวงพ่อเองแต่เป็นเนื้อว่านอย่างดีหอมเลย
ครับ
มีเนื้อว่านก็มีแร่เพชรหน้าทั่ง เล็กน้ำพีผสมด้วยว่าน108ใช่ไหม
ครับ
มีทั้ง
ก็คือแนะนำให้บูชาเท่าอายุ
ข้าวสารอยู่ในกล่องครับ
ใช่
ท่านนะฮะ
ครับผมฮะ
เกินสัก2 ปีก็ได้2 องค์ก็ได้เนี่ย
ครับได้ฮะได้ฮะ
และเขียนชื่อวันเดือนปีเกิด
เขียนชื่อแล้วก็เดี๋ยวหลวงพ่อก็บรรจุ
บรรจุใต้ฐาน
ฮะ
ครับ
<laughs>
ครับผมนะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะเป็นพระ นะครับนี่ด้านหน้านะฮะนี่ฮะได้เอามาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ นะฮะ ด้านหน้าเป็นสมเด็จองค์ปฐมนะฮะ นะครับสวยงามนะครับแล้วด้านหลังนะครับผม ครับ
ก็จะเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อคูณวรปัญโย
ครับผมนะฮะอันนี้ก็ตามกำลังศรัทธาเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะองค์ละ30
นะครับ
บาทนะคะก็สามารถร่วมเรียกได้ว่ารายได้เนี่ยจะนำไปสร้างสมเด็จองค์ปฐมองค์ใหญ่
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
ค่ะ
นะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะพอเราจะนำลงกุก็เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดเราและครอบครัวนะฮะของเราก็เขียนฝากไว้ใต้ฐานพระ
ค่ะ
และอธิษฐานดีๆนะฮะอันนี้ได้ความเจริญก้าวหน้าแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะครับผมทำอะไรก็คือเราเอา ดวงเราเนี่ยฝากไว้ใต้ฐานพระเลย
อืมค่ะ
นะครับผมนะฮะ อันนี้ก็องค์ละ30 บาท
ใช่ค่ะ
นะครับผม ก็วันนี้นะฮะอันนี้เป็นขุนแผน อันนี้เป็นเนื้อว่านสวยนะฮะ
เนื้อว่าน ค่ะ
สวยงามมากนะครับ
รุ่นเศรษฐีมีสุข
ใช่ครับนะฮะ
นะคะก็คือว่าอันนี้เนื้อว่านเนี่ยเขาจะคู่กันกับองค์เล็กนะคะคือคุณผู้ชมได้รับทั้ง2องค์
ครับ ครับ
นะคะในราคา200 บาท
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่ผมดูไปดูไปคล้ายๆพิมพ์ของหลวงพ่อ ที่วัดบางบานนี่หลวงปู่ทิมวัดพระขาว
อื
คล้ายเลยนะฮะหลวงปู่ทิมตอนนี้แตะไม่ได้นะฮะองค์ต้องมี
ม ค่ะ
7-8 หมื่น
อ
นะฮะสร้างตือนปี36นะฮะเนื้อนี้นะฮะเนื้อคล้ายๆกันนะฮะนะครับถือว่าสวยงามมาก
ม ค่ะ
นะครับอันนี้ชุดละ200นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีองค์ใหญ่กับองค์เล็ก
ค่ะนะคะหรือว่าจะเป็นเนื้อเคลือบนะคะเนื้อเคลือบก็องค์ใหญ่200บาทองค์เล็ก100บาทนะคะจะฝังด้วยตะกรุดเงินส่วนชุดกรรมการนะคะจะฝังด้วยตะกรุดเงิน1ดอกพร้อมด้วยตะกรุดทองอีก1ดอก
นะครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ชุดนี้คือ700บาท
ครับผม
ค่ะ
นะฮะไงก็ ถ้าสนใจก็โทรมาที่เบอร์
ค่ะ 087 นะคะ 686 4999 โทรสอบถามยี่หว่าได้แล้วก็สั่งจองวัตถุมงคลไว้ก่อนนะคะรับวัตถุมงคลหลังวันที่6เมษายนนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
ก็เช่นเคยเราก็จะส่งวัตถุมงคลให้คุณผู้ชมที่สั่งจองนะคะแฟนรายการใหม่ช่วงนี้เยอะด้วย
ครับ
นะคะก็การเช่าจองวัตถุมงคลผ่านทางรายการนะคะคุณผู้ชมโทรมาสั่งจองไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยรบกวนโอนเข้าบัญชีโดยตรงของพี่กบนะคะธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชีนะคะ
ครับผม
776-214-8719 นะคะตรวจสอบชื่อให้ตรงกับบัญชีธนาคารนะคะ 776-214-8719 พี่แต่หาไม่เจอแล้วเนาะ
ครับผม
<laughs> ไม่ได้เปิดนานนะก็คือทวนเบอร์ที่หน้าจอได้เลยนะคะพอโอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีค่าจัดส่งนะคะคุณผู้ชม100บาทคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยสั่งมาหลายๆชุดนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดกรรมการเป็นเนื้อธรรมดารวมกันก็ในราคา100บาทนะคะพอโอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยรบกวนโทรกลับมาแจ้งยี่หว่าที่เบอร์เดิมนะคะ
ครับผม ครับ
0876864999 แจ้งชื่อที่อยู่ของตัวท่านเองแล้วก็เวลาที่โอนเข้ามาค่ะแล้วก็รอรับวัตถุมงคล ค่ะ
ใช่ครับนะฮะก็เป็นช่องทางที่ง่ายและสะดวกด้วยครับก็บางทีวัตถุมงคลเนี่ยราคาเท่ากันโอนมาพร้อมกันยังไงต้องรบกวนแจ้งหน่อยหนึ่งเราจะได้รู้ว่าของท่านใดที่ส่งมา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ระบุเวลานิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาที่โอนเข้ามาเนี่ยคือไม่ตรงกันเป๊ะแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นต้องรบกวนระบุให้ยี่หว่านิดนึง
ครับ ใช่ครับ ครับผมนะฮะเดี๋ยวขอพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับอาจารย์สมานคลองสามครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ